อะฮัมสวัสดีจ้า อยู่กับเฮียรามสุดหล่ออีกแล้วเด้อ วันนี้อยู่กับเกม ลักกี้แมวโพงเนาะ <laughs> Lucky Neko นะจ๊ะ วันนี้เฮียขออนุญาตพกทุนมาน้อยหน่อยเด้อ <laughs> มันเริ่มจะซับจางแล้วไปเกมไหนมันก็บ่แจกไหม <laughs> หรือว่าจะมาลอง Lucky Neko เด้อแมวทองโอเคมันเป็นขั้นต่ำ bet หนึ่งนะจ๊ะ จะซื้อ free spin หรือเปล่านะ ซื้อดี ซื้อ bet หนึ่งโอ้ซื้อ กระจอกแกซื้อ bet หนึ่งนะ <laughs> bet ห้ามันขายอยู่ที่เท่าไหร่ ไปเลยแล้วกัน ไปเลยแล้วกันเดี๋ยว มันจะเจ็บคอเอามันก็กดมาได้แล้วเดี๋ยวเฮียหลามชอบบังเว้ย ไป เฮียหลามชอบบังเลยหน้าบานๆนี่แหม <laughs> โอเค เฮียหลามซื้อ bet ห้านะจ้ามาถึงก็ซื้อเลย อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะแตก ให้หรือเปล่าหรือมันจะเกียร์เนาะ มาแล้วมาแล้ว12 free spin นะจ๊ะ มา เฮ้ย เข้าบ้างสิฮัลโหล มาแล้วจ่ายแล้ว นึกว่าจะเกลือ เหลือ8รอบแล้วนะจ๊ะ ห่วย มา <laughs> มีแต่แมวเว้ย เอ้ยแบบไหนเนี่ย คูณ24รออยู่แล้ว มาหรือยังมาแล้วเคด้วยเข้าไลน์ <laughs> มันคือบางหน่อยแต่ละ จะ ยังไง เฮ้ย ฮัลโหลโอ้ยมันคือเขาอันให้หน่อยแท้ โอ้ยนัวคือ โอ้คูณตั้ง32แม่ว้ายมาแล้วเจหมดหน้าอู้มันมาเขาอันบังสองบังสุดท้าย มาไหลไป คุ้มแล้วยังไงก็คุ้มเนี่ย ดอกเดียวเสียวทั้งคืน <laughs> ฮ่า สีนะแม่ ชอบทำให้ลุ้นใจจะขาด โอ้ยเข้าให้บ้างเดียวเนาะ ก็ดีกว่ามันไม่เข้าให้ละกันโอเค ได้ต่อชีวิตได้ไปต่อเพิ่มมาเท่าไหร่ 1,400ลดเสียงเกมแป๊บหนึ่ง มันต้องเปิดเพลงไปนำยังมวน มา เดี๋ยวกดไปก่อน หาลายสวยๆก่อน มันเป็นเทคนิคเนาะของเฮียเนาะ <laughs> ซูชิสาหร่ายแบบไหนหาลายงามๆก่อนเด้อ เฮียขออนุญาตหาลายงามๆก่อน เดี๋ยวจะซื้ออีกสักไม้เผื่อมันแบบ จะแตกบ้างใหญ่ให้ โอ้ ตัวคิวตัวคิว เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย เนี่ยยังไม่เข้ากดเอาก็ยังไม่เข้านะจ๊ะเฮ้ย เฮ้ยแปลกว่าวันนี้ ปกติเฮียจะกดเข้าเอาเข้าเอาเนาะแต่ว่า ซื้อเอามันไม่ค่อยไม่ได้เลยแหละ <laughs> บางทีก็ไม่ได้คือหมดเลยแหละ <laughs> เคลียร์ด้วยเข้าไล ถ้ามันเปลี่ยนเป็นวายอย่างนี้ <laughs> มันถือว่าเป็นลายสวยนะจ๊ะ <laughs> ถ้ามันเข้าลายแล้วแต่ออกเป็นวายเนี่ยลองซื้อเบ็ด10ไปเลย อย่าไปยองโอเควะ ไม่เฮียคือกดบ่ได้ละบัดเนี่ยโอ้ย เฮียลามมักหวังเว้ย <laughs> ต้องขออภัยเฮียลามหน้าใหญ่หน้าบานเนาะ <laughs> ยังไง มาแล้วมาแล้ว10หมุน10หมุนฟรีนะจ๊ะ นะขออนุญาต ขยับ ตัวขยับคิงจักหน่อย <laughs> เฮียลามบังชอบบังไปโอ้ยเมื่อกี้นี่แหมคือว่าได้เหรอ สาหร่ายแบบทั้งหน้าเมื่อกี้นี่โอ้ย เห็นไหมเห็นไหมวายมันตกมาช่อง2แล้ว มาเอเข้าลายไหลเข้าลายอยู่ ไปต่อ สาหร่ายซูชิสาหร่ายนะจ๊ะ ตัวเจขอคิวได้หรือเปล่าคิวได้หรือเปล่าคิวมาอยู่เด้อ ไหลดี เต็มกราบานเจี๊ยบ เราซื้อเท่าไหร่นะไม้เนี้ยเราซื้อ750เนาะ ยังไม่ได้ ทุนคืนมาเลยนะ ตอนนี้แตกมาแล้ว500นะจ๊ะ โอ้โหมีแต่แมวเหรอคูณ21รออยู่แล้วนะจ๊ะ3รอบ คูณไปอีก30จะเข้าลายหรือเปล่าเฮ้ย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 ปกติมันเข้าให้แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยยังมาอยู่ยังมาอยู่ยังไงมีต่อไหมยังไม่มีต่อโอ้ย แต่ก็ได้อยู่ต่อไปเป็นกำไรหน่อเนาะ เนาะหรือเปล่า มาอยู่เด้อ มีต่อไหม มันก็ยังไม่แตกมันก็ยังแตก ยังไม่แรงเลยอ่ะ <laughs> มันก็คุ้มอยู่นะจ๊ะการซื้อ free spin ซื้อมา750แตกมาที่1,200นะจ๊ะ มันก็คุ้ม bet อยู่ดีกว่ามันไม่ให้ เอ้ย กดเอาแล้วกันนะ แมว Lucky Neko นะจ๊ะมันชอบความรุนแรง <laughs> ก่อนเฮียจะกดก็ คนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะจ๊ะอย่าดูเฉยๆโอเคหรือเปล่า กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเฮียหลับสุดหล่อด้วยเด้อ แล้วก็เฮียลงคลิปทุกบ่าย 2นะจ๊ะ ถ้าสนใจตามเฮียได้นะจ๊ะลิงก์อยู่ด้านล่างเด้อเฮียฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ ไปเลยแล้วกันวายนี่ไงล่ะ เพิ่ม bet มาเข้าให้เลยของจริง เนี่ย มันชอบความรุนแรง <laughs> แมว Lucky Neko นะจ๊ะ มันชอบความรุนแรงนี่แหละต้องเปิดโบใส่มันเนาะ <laughs> ต้อง ยัดเยียดเนาะ <laughs> ยัดเยียดความเป็นผัวด้วย มึงจะเจอมึงจะเจอมันไหน มานี่มากบ่ความรุนแรงมากกดเทอร์โบบ่ มาไหลไปไหลไปหรือไปขอคิวช่องแรกได้หรือเปล่า เคด้วยยังเข้าไลน์อยู่มีต่อไหมมีต่อไหม มาได้โคมไฟสีแดง มันเป็นสัญลักษณ์ที่โคตรแพงนะเมื่อกี้เนี่ย โอเคหวานเจี๊ยบ super mega นะจ๊ะไปต่อแล้วกัน เดี๋ยวมันจะเสียนาฬิกานะจ๊ะ <laughs> เนี่ยไม่แก้ด้วย <laughs> เสียเวลานะจ๊ะ <laughs> เคด้วยไหลเข้าลาย ตัวเอเชื่อมต่อซูชิ มาแล้วซูชิ หน้าเซลมอน ตัวเจเข้าไหมตัวเจไม่เข้าถ้าตัวเจเข้าเมื่อกี้นะบอกเลยวายแตกแบบเป็นแถบเลยเมื่อกี้นะ มา คูณ2ไปมีต่อไหมไม่มีต่ออยู่ เซลมอน อยากเข้าอุ้ยวายเคด้วยหมดหน้าเคด้วยเฮ้ยเคด้วยวายแมวแตกไหมแมวขอแมวช่องแรกขอแมวช่องแรกมาไหม ถ้าแมวช่องแรกมาบอกเลยเอ้ยยังได้ ไปต่อยังไงมีไหม ขอแมว มาไหมโอ้ scatter ลงมากันลายห้าขวดดักเลย โอ้ย เงี่ยง <laughs> ได้อยู่ หวานเจี๊ยบนะจ๊ะ โอ้โหถ้าแมวมาช่องแรกนะมันจะเป็นการ เข้าลายแล้วมันแพงมากจริงๆถ้าแมวเข้าลายน่ะเขาจะเรียกแมวแตกแมวแตกเนาะ <laughs> แมวแตกสวยไม่สวยเนาะ อู้เนี่ย เข้า free spin แล้วนะจ๊ะ bet 50ได้10รอบมารับชมตัว <laughs> 10รอบเงาๆมา คูณ4มาแล้วมาแล้วตัวเจเข้าลายขอเคด้วยมาอยู่ซูชินะจ๊ะซูชิสาลาย ไหลไปไหลเรื่อยคูณ6 bet 50แล้วเนี่ย bet 50แล้วเนี่ย ขออีกได้เปล่า แตกซ้ำนี่บอ <laughs> มาแล้วจ้าสาหร่ายจ้า สาหร่ายสปายลูซิท่า <laughs> หวานเจี๊ยบ เหลือ6รอบนะจ๊ะ แมวแมว <coughs> อย่าดูเฉยๆนะจ๊ะ <laughs> ระวังเบ้าตาแตกนะ ถ้าดูเฉยๆนะกดไลค์กดติดตามให้เฮียด้วยนะจ๊ะ โอเคเปล่าแล้วก็ถ้าสนใจตามเฮียได้นะจ๊ะที่ลิงก์ด้านล่างเด้อ เฮียจะปักหมุดไว้นะจ๊ะอยู่ในช่องคอมเมนต์นะจ๊ะ ฟรีในฟรีมีอยู่จริงหรือเปล่ามันจะมาไหมยังไม่มา ถ้า scatter ตกลงมาอีกตัวหนึ่ง มันจะเป็นฟรีในฟรีของแท้ของแท้ ของแท้อยู่คู่คู่ ฟรีในฟรีมีอยู่จริงมีอยู่ที่นี่ที่เดียวที่ช่องเฮียหลามสุดโก้สุดหล่อนะจ๊ะ ฟรีอย่าฟรีเฉยๆนะฟรีแล้วก็ต้องจ่ายด้วยนะไม่ใช่ฟรีเฉยๆไม่จ่ายไม่อะไรเลยนะ <laughs> เอ้ยเคด้วยไหลไปไหลไปลุยไปขอเอช่องแรกมาแล้ว มาไหมมาอีกไหม หวานเจี๊ยบแล้วตอนนี้หวานเจี๊ยบแล้ว <laughs> ตัวเจเข้าไรเปลี่ยนเป็นอะไรเปลี่ยนเป็นอะไรเป็นตัวเอโอ้ยหน่อย คูณ32รออยู่แล้วนะจ๊ะคูณ34แล้วเหลือ6รอบ มาอยู่เด้อมาอยู่เด้อสาหร่ายเนาะ บอกเลย ถ้าเข้าลายบังหนึ่งก็บอกโอ้โห เต็มกราฟจ้า เข้าอีกไหม โอ้ยโบ๊ะไปหนึ่งทีดอกละ750 บาททั่ว เข้าเบ็ด50นะแตกมาเป็นหมื่นแล้วตอนนี้ ยังไหลต่ออยู่ มันฟรีในฟรีนะจ๊ะมันมีโอกาสแตกหนัก มาแมวมา2ตัวแมวมาแมวคูณ40รออยู่แล้วฮัลโหล รอบสุดท้ายแล้วมาหรือเปล่า ไม่มา <laughs> ไม่เป็นไร อยู่ในกระเป๋าแล้วตอนนี้ 10,000 นะจ๊ะบวกไปกับอีกที่เหลืออยู่เป็นเท่าไหร่ 29,000 ว้ายหวานเจี๊ยบ นี่เป็นยังไงเล่นได้ก็ต้องรู้จักพอนะจ๊ะ ไม่ไปต่อแล้วนะจ๊ะ ถ้ากดต่อเดี๋ยวมันจะบูดมันจะดูดเนาะทั้งบูดทั้งดูดอะไรเดี๋ยวมันเอาคืนโอเคไม่ไปต่อแล้วไว้เจอกันพรุ่งนี้ไปเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ อยากให้เล่นเกมอะไรบอกเฮียได้เด้อคอมเมนต์มาเลยไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ